ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ เป็นเม็ดตุ่มนูนขึ้นที่หน้านะคะ อยู่มาเป็นปีพยายามกดเท่าไหร่มันก็กดไม่ออกไม่ยอมไปไหนนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่สิวแต่ว่ามันคือค่ะ ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ ตามรูปเลยนะคะ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตุ่มนูนขึ้นมานะคะ สีเนี่ยเหมือนสีผิวเราเลยนะ อาจจะมีเป็นสีขาวหรือว่าสีเนื้อนะคะ แล้วก็ไม่มีหัวไม่เห็นหัวดำๆแต่มันขึ้นนูนอย่างนั้นนะคะ พยายามที่จะไปกดหรือยังไงเนี่ยมันก็ไม่ออกเลยนะคะ บางคนอยู่มาเป็นปีๆนะคะ คิดว่าเป็นสิวพยายามทายายังไงก็ไม่หายสักทีนะคะ จริงๆแล้วตุ่มนูนลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่สิวทั่วไปค่ะ แต่ว่ามันคือสิวหินค่ะ ในภาษาไทยอ่ะมันจะเรียกว่าสิวหินเนาะเพราะมันเป็นตุ่มนูนขึ้นมาแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีลักษณะอะไรเหมือนสิวเลยค่ะ จริงๆแล้วสิวหินนะคะ เกิดจากต่อมเหงื่อที่มันโตผิดปกติมากขึ้น จนกลายเป็นตุ่มนูนแบบที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร ไม่ได้จะกลายเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ ซึ่งวิธีการรักษาแน่นอนกดออกไม่ได้ค่ะ ซึ่งสิวหินลักษณะนี้ถ้าอยากจะเอาออกนะคะ หมอจะแนะนำว่าต้องรักษาด้วยวิธีเลเซอร์ด้วยชนิดที่เรียกว่า CO2 เลเซอร์ในการที่จะเลเซอร์แล้วให้ตุ่มมันหลุดออกไปเลยค่ะ แต่ว่าก็อาจจะมีแผลถลอกหลังเลเซอร์ ซึ่งหลังจากรักษาสิวหินเนี่ยอาจจะต้องหลบแดดสักประมาณ 5-7 วันนะคะ ใครเป็นตุ่มนูนชนิดนี้เนี่ยรักษาให้ถูกวิธีไม่ใช่สิวทั่วไป แต่มันคือสิวหินค่ะ